หนึ่งสอง ใช่
คืออันนี้มันเป็นถ้ำทั้งหมดเลยนะ ที่เราเห็นเนี่ยเป็นถ้ำธรรมชาติค่ะ อุณหภูมิมันจะแบบ สิบห้า องศา
ทั้งปี
ตลอดทั้งปี
หนึ่งสอง ใช่
มันเห็นเห็น
ใช่
มีควันไม่เห็นเหรอคะ
นี่คือเขาทำเป็นเลือกไวน์กันนะครับ
คืออันนี้มันเป็นถ้ำทั้งหมดเลยนะ ที่เราเห็นเนี่ยเป็นถ้ำธรรมชาติค่ะ
ใช่
เป็นถ้ำเสร็จแล้วเราก็ขุดเข้าไปข้างใน อุณหภูมิมันจะแบบ สิบห้า องศา
ทั้งปี
ตลอดทั้งปี เข้ามาเหมือนเย็นกว่าอยู่ข้างนอกอีก
ทีโอ วาย ที โอ ครับ
ขายดีนะคะ แมทธิโอกับมาร์ติน่าเนี่ย
Sharp Sharp taste
ลายอันของมาทิโอ
Good with seafood
อันนี้แมทธิโอใช่ไหมคะ
อันนี้
ของมาร์ติน่าอยู่ไหนนะคะ
เอา
อยู่ตรงนู้น
ไหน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 ไปดูของหนูที่ไวน์มาไหนที่หน้าบอกว่าไวน์มาที่หน้าอยู่ไหนคะ
นี่วัน
Twelve months before, like this, before we replace with
อะไรของหนูเหรอคะ
อ๋อ
มาร์ติน่า ขายดีเหมือนกัน อันนี้ก็ขายดี ต้องให้ดูข้างบนนี้นะว่าเป็นถ้ำหมดเลย
ใช่
แล้วนี่มันหนาวกว่าข้างนอกอีกนะ ดิฉันจะบอก
เอาใช่สิเขาเก็บไวน์ไง
ดิฉันจะบอกว่าแล้วมันหนาวธรรมชาติ อือฮึ ก็คือเขาเก็บไว้ในถ้ำแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางขวดแนวนอนใช่ไหม
อืม
แล้วก็ปิดจุกก๊อกให้ดีอ่ะ ก็คือเก็บได้นาน
ปีนี้สองพันห้า
อันนี้สองพันห้า แล้วอยู่แบบนี้มา คืออยู่แบบนี้มาตั้งแต่ปีสองพันห้า
Là, c'est un feu de Caillonnet. C'est un feu de Caillonnet.
อืม
Oh, c'est chaud, hein, c'est chaud.
นี่ในถ้ำค่ะ
อืม
Happy birthday to you.
เขาเขา